สวัสดีครับแม่ๆครับผม วันที่9น้องมิ้นก็จะได้ไปเข้าโรงเรียนแล้วนะครับ มาดูโรงนอนน้องมิ้นนะครับ คุณแม่ โรงนอนน้องมิ้นนะครับ เสานี้ที่ว่าแข็งแรงนะครับ ดูนะครับ โอ้ขาดนะครับ ขาดด้านล่างเลยนะครับ คุณแม่ นี่ด้านล่างขาดเรียบร้อยนะครับผมก็ คิดว่าจะเปลี่ยนเสานี้ แล้วก็อีกเสานะครับ ผมคุณแม่ นี่เสานี้ครับผม เสานี้ก็จะขาดนะครับ ก็จะขาดแล้วนะครับ ดูนะครับผม ก็เป็นต้นยูคาลิปตัสนะครับผม ก็จะมีปลวกขึ้นเยอะแยะเลยนะครับ ก็อีกเสานะครับ นี่เสานี้ก็ รู้สึกว่า ดูนะครับคุณแม่ นี่ก็ปลวกกินนะครับ ก็ขึ้นเยอะสำหรับต้นยูคาลิปตัสนะครับคุณแม่ ก็จะกินต้นกระถินนรงค์ก็จะกินนะครับ เสานี้ยังแข็งแรงนะครับผม เสานี้ยังแข็งแรง แต่เสานี้ก็ ดูนะครับคุณแม่ปลวกกินหมดเลย นะครับนี่ลักษณะปลวกนะครับผม ทีแรกก็กะว่าจะเปลี่ยนเป็น3เสา3ต้นนะครับเปลี่ยนเป็นเสาเหล็ก แต่พอดี น้องมิ้นมาชน ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็ ปลวกกินนะครับเนื่องจากเสา ของเราใช้งาน มาได้20กว่าปี ทำแรกๆก็ ไม่คิดว่าจะได้นานขนาดนี้นะครับก็ยังแข็งแรงนะครับคุณแม่ นี่ก็ปัญหาเสานี้นะครับผมทีแรกก็นึกว่าแต่เสานี้มั่นคงนะครับคุณแม่ นึกว่าเสานี้มั่นคง เพราะว่าอยู่ข้างหน้าน้องมิ้น พอจับดูนะครับคุณแม่ วันนั้นน้องมิ้นชนดู ถึงรู้ว่าเสานี้นี่ ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็จะพาให้บ้านพังนะครับบ้านนี้ จะทำให้บ้านพังก็เลยต้อง เดี๋ยวน้องมิ้นไปเรียนนะครับเดี๋ยวพ่อควานก็ พอน้องกลับมาอาจจะเปลี่ยนเสาต้นนี้นะครับ ต้นนี้1ต้น แล้วก็2ต้นนั้นนะครับเป็น3 4นะครับ เป็น5ต้นกับตรงนู้นนะครับจะเป็นต้น ยูคาลิปตัสนะครับอันนี้เป็นต้นกระถินนรงค์ แต่เพราะว่าตรงนี้เป็นที่ น้องมิ้นกินหญ้ากินอะไรบ่อยนะครับก็จะกินน้ำทำให้ พื้นเปียก ก็เลยมีปลวกกินด้านล่างได้นะครับคุณแม่ก็เลยเสาขาด ดูเสานะครับผมทุกต้นก็ ถือว่า ผุขาดนะครับต้องก็ใช้งานมาหลายปีแล้ว วันที่ 9 นี่ประมาณ วันที่ 9 ประมาณ 9 นาฬิกานะครับ ก็จะพ่อควานก็จะส่งน้องมิ้นไปเข้าโรงเรียนนะครับ